สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ช่องแทนชาวไร่นะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็น Makita นะครับ เครื่องเจียร์ Makita สี่นิ้วนะครับ เป็นเครื่องที่ ผลิตในไทยนะครับ ผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลกิโลกรัม เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ นี่นะครับ คู่มือ มีคู่มือด้วย ครับ ของแท้นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือแล้วก็มีนี่นะครับ ตัวตัวเปลี่ยนใบมัน ตัวตัวขันนะครับ ประแจขัน นี่ครับ เป็นรุ่นอะไรนะ เป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ บี นะครับ ตัวนี้ให้กำลังอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ สายไฟ ขนาด สองจุดศูนย์ เหมาะสำหรับงานขัดงานเจียทุกประเภทนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าจะมีที่เล็กๆบอกนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ไอ้ตรงโลโก้นี่มันก็จะ ตรงโลโก้นี่ มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับชิ้นงานนะครับ นะ ถ้าพวกเป็นของหลอกนะครับ ของก๊อป อ่า ของก๊อป มันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเอาโลโก้มาแปะเอาไว้นะครับ สามารถลอกได้ นะครับ อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับ อันนี้ก็มีครับ เห็นไหมครับ Made in Thailand นะครับ ถ้าสินค้าที่ ผลิต ในไทยมันก็จะมีตัว P บอกนะครับ ตัว P เนี่ยก็คือย่อมาจาก เห็นไหมครับ ตัว P เนี่ยคือย่อมาจากชื่อชื่อโรงงานผลิตในไทยนะครับ ชื่อโรงงาน นะครับวัสดุชิ้นงานประกอบเยี่ยมแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ไม่มีที่ที่จับมาให้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถซื้อมามาเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ น็อตตุดเครื่องของก๊อปกับกับของกับของแท้ก็จะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ผมเปิดปิด สายก็จะเป็นสาย มันวาผมได้มา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ใช้ดีครับ เสียงนิ่มนะครับ สุดยอดมากเลย ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำ คลิป ที่ที่ใช้งาน มาให้ดูอีกอีกนะครับ มามาให้ดู หลังจากที่แกะกล่อง คือผมเพิ่งได้สินค้ามานะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรมาก ก็ลองเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าใช้งานจริงจังเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีก สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายลาก่อนครับ สวัสดีครับ